ใครบอกว่า NLR หนึ่งร้อยสามสิบ โยกไม่ได้ วิ่งกระชากไม่ได้ ไม่จริงเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพาพบกับอีกหนึ่งคันนี้คันนี้เลย Isuzu NLR นะครับ Isuzu NLR คือรถบรรทุกนะครับสี่ล้อจะบอกว่าสี่ล้อกลางหรือสี่ล้อใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าเป็นรถสี่ล้อมันจะไม่ติดเรื่องเวลาแล้วก็มันเป็นตู้ที่ใหญ่เพราะว่าเชสซีมันก็เกือบเกือบจะเป็นรถหกล้ออยู่แล้วครับมันทำให้ผู้ประกอบการหรือคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการขนส่งนะครับเลือกใช้รุ่นนี้กันมากขึ้นเพราะว่าหนึ่งไม่ติดเวลาราคาไม่สูงมากดูแลรักษาง่ายแล้วก็ง่ายว่าเข้าเข้าออกเข้าทรงเข้าซอยอะไรเงี้ยแทบจะเหมือนรถสี่ล้อเลยก็มันก็รถสี่ล้อเลยนะอ่ะวันนี้นะครับลูกค้าเอามาให้ S T B Power เรานะครับติดตั้งตัว Z-Link ให้สิ่งหนึ่งนะครับที่คนใช้รถสี่ล้อเล็กหรือสี่ล้อสี่ล้อกลางประมาณนี้แหละเออ NLR แล้วกันอ่ะผมพูดถึง NLR แล้วกันหนึ่งร้อยสามสิบนะครับสิ่งที่ทุกคนใช้รถตัวนี้อยู่และเป็นเหมือนกันแล้วก็เจอคล้ายๆกันคือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณขับรถนะครับแล้วก็โยกเกิดการโยกกระทันหันนะครับโยกซ้ายโยกขวาหรือทางที่เป็นคลื่นนะครับอ่ะถ้านึกภาพไม่ออกว่าทางคลื่นคือทางแบบไหนทางหน้าสนามบินดอนเมืองเห็นไหมฮะถนนมันจะเป็นคลื่นสิ่งที่นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับผมนะครับสอบถามกับทางคนขับรถหลายๆคันแล้วนะครับหลายๆรุ่นหลายๆคันด้วยไม่ใช่หลายรุ่นหรอกหลายๆคนที่ใช้ตัวนี้นะครับเขาจะบอกเลยว่าถ้าทางตรงทางเรียบๆขรุขระเล็กน้อยเงี้ยโอเคใช้งานดีเลยครับมั่นคงแข็งแรงดีแต่เมื่อไหร่ต้องโยกกระทันหันไม่ได้อยากโยกหรอกครับบางทีมันเจออุปสรรคด้านหน้าเจอรถเบรกกระทันมีการโยกหลบไปซ้ายขวาอะไรเงี้ยครับหลังเนี่ยครับมีการโยกและโยนดึงมากรถเปล่าก็อีกอาการหนึ่งรถหนักก็อีกอาการหนึ่งวันนี้นะครับเลยอยากให้ทาง S T B Power แก้ให้แน่นอนครับมาของเราเราจะแก้ด้วย Z-Link จากของของ S T B Power เสร็จแล้วเป็นไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับคันนี้นะครับก็เดิมๆเลยครับช่วงล่างไม่ได้ทำอะไรเลยล้อเดิมทุกอย่างเดิมก็มีตู้มาน่าจะทำตู้มาจากเนี่ยครับร้านอู่รวมพลบอดี้ทรัคก็คือก็ตีตู้ปกติครับตามการใช้งาน เพราะว่ารถสไตล์นี้รถขนของอยู่แล้วนะครับ
นี่จะเป็นช่วงล่างด้านหลังเดิมๆนะครับ ก่อนที่จะเริ่มการติดตั้ง อันนี้ก็เดิมทุกอย่างครับแหนบเดิมโช้คเดิม ลูกค้าไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับช่วงล่างเพิ่มเติมเลยครับ เป็นเดิมๆจากโรงงานมา แค่เราถอดยางอะไรออกไปครับ เพื่อจะติดตั้ง ตอนนี้เราติดตั้งขาซ้ายขวาพร้อมสร้างหมุดเชื่อมเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งตัวแขน Z-Link นะครับ เข้าไปกับตัวรถ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะครับ แบบเชื่อมกับเสื้อเพลาจริงๆลดน้ำหนักขนาดนี้นะครับ ผมจะให้ติดแบบเชื่อมอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันจะแข็งแรงและทนทานดูแลรักษาง่ายกว่าครับ
นี่ครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วตัว Z-Link จาก S T B Power เรานะครับ อ๋อหน้าตาประมาณนี้เลย สิ่งที่ลูกค้านะครับ คาดหวังจากเรานะครับคือความนิ่งมากขึ้นการโยกรถที่ดีขึ้น เดี๋ยวเรามาโยกให้ลูกค้าดูดีกว่าว่าโยกรถแล้วด้านหลังเป็นยังไงบ้าง เราจะมาลองทดสอบดูนะครับว่า หลังติดตั้งไปแล้วนะครับตัว Z-Link จาก S T B Power ของเรา มันสามารถโยกรถได้ดีขึ้นไหมรถมันจะนิ่งขึ้นไหมนะครับ อันแรกก่อนเลยนะครับหลังเต่าขึ้นแบบเฉียงๆครับ อืมเห็นไหมฮะ มันจบรอบการโยกที่ไวมาก
จากนั้นลองโยกรถซ้ายขวาดูครับ แบบกระทันหัน เห็นไหมฮะ รถเป็นทรงมากขึ้นครับ คุมรถง่ายขึ้น การกลับมา center ของรถดีขึ้น อ่ะ เรามาลองดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าถ้าเราวิ่งมาแล้วเรากระชากรถเลย แล้วอาการรถจะเป็นยังไงบ้าง โดยปกตินะครับ กระชากหนึ่งครั้งยังโอเค แต่การกระชากไปกระชากมาอันนี้อันตรายมากนะครับ แต่เมื่อติดตั้งตัว Z-Link ไปแล้ว นี่ เห็นไหมฮะ โยกไปโยกมาโยกไป หลังมันอยู่ พอหลังมันอยู่ครับ รถก็มีความปลอดภัยมากขึ้น control รถง่ายขึ้นครับ
ปกตินะครับ ทางที่เป็นคลื่นแบบนี้สองฝั่งไม่เท่ากันน่ะ รถมันจะมีการโยกไปโยกมาเยอะมาก แต่อันนี้คือดูฮะ รถมีอาการนิ่งมาก จะบอกว่า feeling ก่อนติดกับหลังติด คือผมเป็นคนขับขับรถมาใช่ไหมครับเอาจากลูกค้ามา แล้วก็ตอนนี้กำลังไปส่งคืนครับ คนละเรื่องเลยครับ ของเดิมนะ ถ้าเจอทางขรุขระนะ ต้องระวังเลยจับพวงมาลัยแน่นเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันจะแบบโยกอะรถมันจะออกอะ แต่ว่าพอติดมาแล้วใช่ไหมเวลาขับกลับเฮ้ยปล่อยมือได้ขับมือเดียวได้สบาย เฮ้ยถือว่าดีขึ้น ผมมองว่าการ control รถแล้วความปลอดภัยของของตัวรถเพิ่มขึ้นครับ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Isuzu NLR รถบรรทุก สี่ ล้อขนาดกลางหรือใหญ่ก็แล้วแต่คนเรียกครับ ทรงภายนอกยังเดิมๆครับ ใช้งานบรรทุกได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมี Z-Link เข้ามา การที่มี Z-Link เข้ามาครับทำให้การบรรทุกหนักหรือรถเบาแล้วแต่คุมรถง่ายขึ้น control ง่ายขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้น หรือต้องการทำความเร็วเพื่อทำรอบการส่งของที่ดีขึ้น อันนี้ช่วยแน่นอนครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยครับ